หลุดมาหนึ่งลูก เช้านี้นะคะ โปรส่งฟรีนะลูกค้า
ส่งฟรีครับส่งฟร
เดี๋ยวให้โปรส่งฟีรีเลยนะคะ ไหนล่ะ เออ นี่
ไหนล่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
นี่นะละ
อ่า มา อุ้ยลูกค้า มาเช็คงานเลย รอบที่แล้วนะคะ ลูกค้าได้งานยังไงไปแจ้งได้นะลูกค้า เชอรี่ ดับเบิลยู ที ก้อนนี้นะคะ เข้ามาแล้วเก้าท่าน เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงเนี่ยตัวแรกซาร่ามาเลย
ว้าย
ซาร่าของเธอได้อะไร อุ้ยสวยมากคุณนะ เดี๋ยววิจะแจ้ง detail ตัวงานนี้ให้ดู เดี๋ยวลูกค้าลองดูงานไปเรื่อยๆก่อนนะ ดับเบิลยู ที ล็อตใหม่นะลูกค้าอันนี้ นี่ไง ไปก่อน ชึบ นี่ค่ะ อุ้ยน่ารักอีกแล้ว
ว้าย น่ารักมากอะ
อันนั้นมิกกี้เมาส์ใช่ไหมอ่ามากี่ท่านแล้วเนี่ยเก้าท่านแชร์แล้วใช่ปะคะ <laughs> แชร์แล้ว โอเค มาลูกค้า ดับเบิลยู ที นะเชอรี่ ดับเบิลยู ที ก้อนแรกเช้านี้ค่ะแม่ นะคะ เสื้อยืดขาว เก้าสิบ กิโลนะคะเสื้อยืดขาว เก้าสิบ กิโลลูกค้านะคะ ลูกนี้ราคาอยู่ที่
ไม่ไหวกางเกงมันฟิต
อันนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้ววีรบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะ สติกเกอร์ก็ได้ คอมเมนต์ก็ได้นะคะ ลูกค้าอ่ะตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ เสื้อยืดขาว เก้าสิบ กิโลค่ะ งานจีน ลูกค้า ยืดขาว เก้าสิบ กิโลงานจีนนะคะ ลูกค้ามีแค่ลูกเดียวนะคะ ลูกนี้ลูกเดียวเลยนะคะ ลองดูงานก่อนก็ได้ ถ้าถูกใจลูกค้าค่อย เอฟ นะ ถ้าถูกใจลูกค้าค่อย ซี เอฟ เข้ามานะคะ ตัวนี้ถือว่าเออมีพอได้รีวิวอยู่ล็อตใหม่ <laughs> นะคะ
พี่ฟ้าเอาไว้ค่ะ
ใครไม่เคยทัน อ่า ใครไม่เคยทันจองอ่ะ แม่ลองมาดูที่วิโชก่อนก็ได้นะคะ ถ้าสวยก็ค่อย เอฟ ไปนะคะ ถ้าสวยค่อย เอฟ ไปนะคะแม่ เฮ้ยเดี๋ยว มีติดตัวเสื้อขาวแฟชั่นมาด้วยนะคะ ติดเสื้อขาวแฟชั่นมาด้วยหนึ่งตัว เป็นคอคอบัวนะแม่ น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้างานจะจริงๆตัวสเปคงานเลยต้องเป็นเสื้อยืดนะคะ ต้องเป็นเสื้อยืดทั้งหมดเนาะ อันนี้จะเป็นคละนะลูกค้า แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานของคุณผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานของคุณผู้หญิงลูกค้าไซส์ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากหรืองานแบบ oversize เยอะนะคะ งานคละไซส์เลย S M L X L นะคะ จะไม่ได้ค่อยติด oversize มากเท่าไหร่ แต่ถ้าถ้าเมื่อก่อนอะถ้ายังขายตัวอเมริกาลูกค้าก็ไปเล่นของอเมริกาได้ แต่เนี้ยของจีนตัวเขาก็ไม่ค่อยใหญ่มากลูกค้านะคะ S M ประมาณนี้นะคะ S M L X L ประมาณนี้อย่างนั้นเนี่ย เอ็กซ์ แอล คละเลยหญิงชายลูกค้าแต่เน้นเป็นหญิงนะย้ำว่าเน้นเป็นของผู้หญิงนะลูกค้า อันนี้ก้อนใหญ่ๆก้อนเบิ่มเบิ่มหกพันสองร้อยค่ะลูกค้าหกพันสองร้อยนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นการ์ตูนเนาะ
เฮ้ยการ์ตูน การ์ตูนแบบวิเฟี้ยวเลยตัวนี้สวย ลองดูงานก่อนได้นะลูกค้าถ้าถูกใจค่อยเอฟนะ เฮ้ยหัน พี่แฟกพี่แฟกหันพัดลมมาทางนี้หน่อยดิ เหงื่อออกแล้ว นี่อ่ะลูกค้าลองดูงานก่อนนะคะถ้าสวยก็ค่อยเอฟ
พี่ผักเปิดสองตัวดิจะได้ให้ไม่ฟ้าตัวหนึ่ง
ยืดขาวเก้าสิบโล นะคะยืดขาวเก้าสิบโล นี่มันก็จะมีทั้งแบบ
นี่ให้พี่ฟ้าอยู่แล้วไงตอนแรกอะ
ยืดเปล่าๆเลยที่ไม่มีสกรีนลูกค้าก็มีติดไปนะอาจจะไม่ได้สกรีนแบบการ์ตูนทุกตัวลูกค้าอาจจะมีสกรีนทั้งแบบอักษรอักษรจีนอ่ะมีติดไปแน่นอนนะคะเสื้อยืดเปล่าเนี่ยดูอย่างนี้ ลูกค้าต้องคัดนะคะก้อนหนึ่งลูกค้าต้องคัดเลยหัวหางกลางผ้าสกรีนสกรีนบ้างไม่มีสกรีนบ้างนะคะงานปักอย่างเงี้ยลูกค้าคัดได้เลยค่ะก้อนใหญ่ๆประมาณนะวิตีจำนวนก็ อาจจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบบวกลบแล้วกัน นะคะสี่ร้อยห้าสิบบวกลบแล้วกันอ่ะนี่ ลูกค้าเนี่ยที่จะเจอเลย อาจจะติดแบบนี้ไปอักษรเป็นอักษรจีนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาเนาะคราฟไปเลยค่ะก้อนหนึ่งอ่ะแม่ คือจำนวนมันเยอะเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องแบบคัดแยกเลยนะห่างผ้ากลางผ้านะคะลูกค้าต้องแยกเลยนะคะเออเดี๋ยววิแจ้งอีกอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้เหมือนหนังผีเรื่องเวนเดย์เลย
Wednesday <laughs> นี่ พี่สมปองรับหรอเดี๋ยวหนูบอก detail งานก่อนนะว่าล็อตเนี้ยมันจะติดแบบว่า งานเออเป็นเหมือนเสื้อซ้ำอ่ะแม่นะคะเดี๋ยวหนูแจ้งอุ้ยน่ารักมากคิวปิด อันนี้แฟชั่นนะยังกี้แฟชั่น
มันคือไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเทพอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ลูกค้า คิวปิดไง
เออมันไม่ได้ชื่อเทพคิวปิดนะ มันชื่อเทพอีกอันหนึ่งมันมีชื่อของมันอยู่ สุสาครขี่ม้านิลมังกรมี
เออเนี่ยแม่อันนี้ล็อตเนี้ยวิแจ้งก่อนนะมันจะติดตัวผ้ากีฬาไปนะคะมีติดผ้ากีฬาไปบ้างเดี๋ยวเดี๋ยววิหาก่อน
หนูมันต้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
มันมีชื่อจริงๆ
มีแบบอักษรจีนอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย
ที่มันอยู่ในเรื่องอันเนี้ยบ้านใบตองอ่ะที่ชาวี่เล่นอ่ะ
ลูกค้าประมาณนี้เลยค่ะ เอ้ยอันนี้แบรนด์ปะไนกี้
มันมีชื่อ
ไนกี้ขอบด้วยตัวนี้
เทพของมัน
เออเป็น crop เป็น crop ลูกค้า เฮ้ยอะไรอ่ะ แบรนด์ปะอืมอันนี้แบรนด์ไนกี้นะคะ The Nike Tree ด้านหลังเป็นสกิน สกินเท่มากเลยลูกค้าเนี่ย
เท่จริง
เออ สวยมากเลย อ่ะ มาสกเอ่อบางตัวก็อย่างเงี้ยเสื้อยืดเปล่าๆ แต่จริงๆเสื้อยืดเปล่าๆก็ไปทำอะไรคะมัดย้อมเนาะน้องแพรทำมัดย้อมได
Converse เหรอ
้ลูกค้า Converse นี่ เออ
ตลกว่ะ
Converse Converse มันเยอะมากเลยพี่น่าจะโหใช้เวลานานอยู่เดี๋ยวหนูจะต้องโกยๆหน่อยนะ อ่านี่ ประมาณนี้เสื้อยืดขาวนะคะ ป้ายเชอรี่นะ ลูกค้าจ๋าป้ายเชอรี่เลยนะคะ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวหาก่อน มันจะมีตัวที่มันเป็นลายซ้ำอยู่นะ เดี๋ยววิเอาให้ดู
จริง พูดถูก
อืม ที่มันเป็นเหมือนเสื้อโอลิมปิกอะ
พี่นัดค่ะ
พีนัทค่ะ อ่า นี่ นี่ อันนี้ อันนี้น่ารักมากเลย
ช่วยพี่แฟด เก็บไปแล้ว
อุ๊ย
ไม่ทัน
อะไรอะเชอรี่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ชิปกับเดลค่ะ น่ารักมาก ลูกค้า ชิปกับเดลน่ารักมากเลย
ใจเอ็น
ใจแอน Uniqlo ด้วย
ลงค่ะ
Uniqlo ด้วยลูกค้าป้ายยูทีเออ
ลง
นี่ น่ารักอะลูกค้า
มึงนี่ขยันพูดเนาะ
อ่ะนี่แล้วก็อย่างเงี้ย ลูกค้าค่ะ อาจจะมีติด พูดเลยนะ อาจจะมีติดเสื้อโรงเรียนนะคะ ติดเสื้อโรงเรียนอย่างเงี้ย คอปกลูกค้า มีติดติดไปบ้างนะ
ล่าครับ
ฟิลาค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยพวก
มินเนี่ยนเป็น
มินเนี่ยนป้ายยูทีอีกแล้ว ยูนี้อีกแล้วค่ะ นี่ ติดซ้ำๆแบบนี้ไปหน่อยนะแม่
เอาดี
รหัส ซี เอฟ มาเลยค่ะ แอดฟ้า
เบอร์เบอรี่ค่ะ เบอร์เบอร์
พอพานศูนย์ห้าเบอร์เบอร์ นี่ได้เบอร์เบอร์หนึ่งตัว พอพานศูนย์ห้าลูกรีวิวส่งฟรี
ดีจ้า
นะคะแต่ถ้าส่งลาล่ามูฟขออนุญาตทำเป็นส่วนลดท้ายใบเสร็จให้นะคะ นี่ อุ้ยน่ารักมากลูกค้า พอพาศูนย์ห้ารีวิวนะคะ ใครอยากได้พิมพ์มาเลยค่ะตอนนี้ มีลูกเดียว นี่แลมโบ้น่ารักมาก มีลูกเดียวลูกสุดท้ายเลย หกพันสองร้อย ค่ะลูกค้านะคะ ก้อนนี้ก็สุดท้ายท้ายสุดเลย ไม่งั้นต้องรอจองนะ ลูกค้าอาจจะต้องรอจองนะแม่ นี่ เออ คราฟแบบนะจ๊ะตัวนี้ งานปักงานสกรีนลูกค้าคัดได้เลยค่ะ ก้อนหนึ่งเยอะมาก สี่ห้าร้อยตัวได้อะ สี่ถึงห้าร้อยตัวบวกลบเลยนะคะ
สวยมากเลย
ลองดูก่อนลูกค้าเนี่ยงาน oversize ถามว่ามีออกไหมมีออก แต่ลูกค้าต้องแบบไปคัดอีกทีหนึ่งนะ มันจะเน้นไม่ไม่ค่อยเน้นแบบงานไซส์ใหญ่เยอะเท่าไหร่ลูกค้านะคะ
เฮ้ยอันนี้อีโมจิ ไอโฟน
ไหน
อยู่นี่
นี่เออน่ารักมากลูกค้า เนี่ยแม่แจ้งก่อนเลย จะมีติดงานซ้ำแบบเนี้ยไปนะคะ มีติดงานซ้ำแบบเนี้ยไปอยู่ประมาณนึงอะนะคะแต่หนูขอตีรวมตำหนิให้เลยนะ ตีรวมตำหนิประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า แชมเปี้ยนค่ะ แชมเปี้ยนนะคะ อุ้ยน่ารัก งานน่ารักเยอะอยู่นะลูกค้า สกรีนการ์ตูนเยอะแล้วก็ยูนิเยอะด้วย Uniqlo ได้ไป สามสี่ ตัวแล้วว่า
ตัวที่สี่
อุ้ย นี่แพรนี่น่ารักมาก
Uniqlo ตัวที่สี่
Uniqlo ตัวที่สี่ค่ะ ไซส์อะไร ไซส์ L ป่ะเมื่อกี้
โอ้ย Uniqlo ไปหลายตัวแล้วนะไม่ใช่
โอ้ย Uniqlo เยอะมาก น่ารักมากเลย ไหน
ร้อนอ่ะ
อะไร
เอาอ้าว อากาศเอาอ้าว
ซูพีมค่ะ
Supreme ค่ะ ลูกค้าใครรับลูกรีวิวไหมคะ ส่งฟรีนะ
ไนกี้เหรอพี่
พอพานศูนย์ห้าค่ะแม่ พอพานศูนย์ห้าพิมพ์ละ พิมพ์มาเลย รีวิวโซเอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โห
อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย
โคตรตึงโคตรตึงดูตัวนี้
เปิ้งเลิศเลิศเลยเลิศเลิศเลย ลูกค้าเฮ้ยอันนี้น้องหมีน่ารักอ่ะ งาน oversize ด้วย ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะแม่ นี่อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะเก็บอะไรนะ
เรื่อยๆโชว์เรื่อย
โอเคค่ะ
ไอ้ฟอนมันยืนบังพัดลมอ่ะ
อุ๊ย
ๆใหญ่มากมั้งเนี่ย
มีขอบด้วยแม่ นี่อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักเลย ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจริงๆนางต้องไปอยู่ในตัว แอล เจ็ดแปด นะ เสื้อยืดขอบแฟชั่น แม่ดูแต่อันเนี้ยใส่มาให้ด้วย น่ารัก ลูกค้าเนี่ยหนูโชว์เรื่อยๆเลยนะแม่ จะได้ดูรีวิวไปพร้อมๆกันเนาะนะคะเผื่อแบบล็อตหน้าลูกค้าต้องการ F อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ดู process งานก้อนนี้ไปก่อน
ขอ
นะคะ
ขออภัยที่ไม่มีเรื่องนะคะ
ดู detail งาน <laughs> อันนี้พิมพ์ลายมาทั้งตัวเลยจ้า เป็นน้องแรบบิทจ้ะ น่ารักมาก
เอาเราไปแล้ว
นะตำหนิที่ที่หนูเจอเลยนะ ก็มันก็ปกติแหละก็คือตำหนิคอเหลืองเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้างานขางานเสื้อขาวอะ
อุ้ย
วู้อุ้ยสวยมาก
โดเรมอนค่ะ
โดเรมอนค่ะ ตามด้วยของพี่บอยลอนดอน
บอยลอนดอนค่ะ
สวยมาก ด้านหลังปีกแบบ
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ปีกใหญ่เลยลูกค้าไหนน้องแพรว้ายนี่เลยเปิง ลูกค้า ก้อนนี้ก้อนเดียวเด้อโซเอาแล้วด้วย คุณแม่ล็อตหน้านะคะล็อตหน้าก็รอจองแพนด้าก็ได้เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ ลูกค้ามีอัปเดตเปิดแพนเปิดจองแพนด้านะ spoil ก่อนแล้วกันใครอยู่หน้าไลฟ์แพนด้าเปิดจองวันอังคารนะคะ ลูกค้า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวทรงสืบ <laughs>
ชมสืบ
<laughs> ส่งสืบ รู้เลย spoil ก่อนใครอยู่หน้าไลฟ์จะได้เตรียมตัวทันไงเก็บเงินเลยตอนนี้จนถึงวันอังคารค่อยมาซื้อหนูนะลูกค้า <laughs> ตอนนี้เก็บเงินก่อนก็ได้นะคะหรือว่าโอ๊ยเงินพี่เหลือพี่เยอะอะไรเงี้ยก็ F ลูกรีวิววีก็ได้นะ <laughs> เอาไว้ F ลูกรีวิวก็ได้วันนี้ก็มี F หลายรายการมากคุณนะ นะเดี๋ยวมีเปิดศูนย์ห้าเก้าด้วยเชอรี่ หลุดมาเหมือนกันนะคะเชอรี่ศูนย์ห้าเก้าลูกถัดไปรอได้เลยแต่เนี้ยขอโชว์อีกนิดนึงนะคะให้ดู detail งานวิก็จะแจ้งตามงานจริงที่วิเห็นเลยนะลูกค้านะวิเจออะไรวิแจ้งเลยอันนี้ป๊อปอายค่ะสกรีนป๊อปอายค่ะน่ารักมากเลยการ์ตูน big big เลยลูกค้าบางตัวนี่เป็นพิมพ์ลายล้วนเลยนะ นะคะเนี่ยมันก็จะมีคลาปนผสมงานตัวเสื้อยืดขาวแฟชั่นไปบ้างเช่นอะไรบางตัวนางก็จะมีเสริมแบบอ่ะอย่างเงี้ยลูกไม้นะงานปัดไหลบ้างอะไรเงี้ยงานกระดุมหน้าเนาะค่ะไปเลย นะติดผสมคอปกไปด้วยนะคะมีคลาผสมคอปกไปด้วยนะลูกค้าค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อุ้ยสวยมาก เปิ้งอุ้ยอันนี้อันนี้ของวีเท่มากเลยอะลูกค้าเนี่ยเห็นไหม งานน่ารักเยอะแม่มันไม่ใช่งานจะแบบงานจะแย่ไปทั้งหมดนะลูกค้าจริงๆงานมือสองลูกค้าต้องคัดนะ
มีแบ๊แบ๊อ่ะ
คัดหัวหางกลางก่อนนะคะแล้ว
ยูนิโคค่ะ
เงี้ย งานสกรีนเยอะอยู่ลูกค้างานสกรีนเยอะอยู่แล้วแหละอันเนี้ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเป็นเสื้อยืดขาวล้วนๆมันก็มีไปแล้วก็พวกงานแบบแบบซ้ำอะเนาะลูกค้ามีติดไปอยู่แล้ว อืม อันนี้อะไรมิกกี้เมาส์ปะโอ้ไม่ใช่ เป็นน้องแพนด้าเอา เยอะเยอะมากลูกค้า เนี่ยหนูก็พยายามโชว์เท่าที่จะโชว์ได้นะจะได้เห็นรีวิวไปด้วยเลย
ใช่นะ
นะคะล็อตหน้าก็รอจองนะคะแม่ แล้วพี่สมปองได้ลูกนี้ไปก็อีกนานนะ <laughs> เพราะก้อนใหญ่ไงจำนวนชิ้นมันเยอะ นะคะจำนวนชิ้นมันเยอะเลยอุ้ยอันนี้เท่มาก Off-White เป็นแฟชั่นนะลูกค้า Off-White แฟชั่นนะตัวนี้ ว้าวอันนี้เลิศจังเลย อันนี้เลิศอ่ะอันนี้เก๋มากเป็นยีราฟแบบตัวแม่ยีราฟแบบ ยีราฟแบบติดโบ <laughs> ใส่แว่นแบบตัวแม่เคี้ยวหมากฝรั่ง
ยูนิคอร์น
นี่อุ้ยขอบอีกแล้วน้องแพรเลิศนะ งานขอบได้เยอะเลย อุ้ยอันนี้น่ารัก เปิ้งนี่ เยอะมากลูกค้าหนูโชว์แบบพยายามโชว์ให้เร็วๆเลยนะนี่
อุ้ย
ใครสนใจก็รอจองล็อตหน้านะแม่อุ้ยอันนี้งานดิสนีย์ค่ะเรื่องอะไรก็ลืมไปแล้วอ่ะ
พูม่าค่ะ
อุ้ยป้าย ยู ที เพิ่งเห็น อ่าโอเคอันนี้ ยู ที นะคะ Uniqlo นะคะ collab ค่ายดิสนีย์ลูกค้า
พูม่า
โอ้ยยูนีเยอะนะพูม่าค่ะ พูม่าตามด้วยของวีมิกกี้เมาส์และผองเพื่อนนี่น่ารักมาก
ไทยก็สวัสดีนะเนี่ย
เออลูกนี้ ยู ที เยอะมากเลย
อุ้ยอันนี้การ์ตูน
อะไรนะหมูพริกพริกอะไรสักอย่างลืมไปแล้ว
ที่มันมีสามตัว
พริกขี้หนูเออพริกขี้หนูเปล่า
นี่ เผ็ดน่าดูเลย ตำน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
พริกป่น
นะ อุ้ยนี่อันนี้น่ารักอันนี้อะไร
แบบร้อนใส่แล้วก็
Angel Angel ติดกล้ามไปหนึ่งตัวนะลูกค้าโอ้โหเหงื่อพี่หยดติ๋งเลยเมื่อกี้
ติ่งอ่ะ
ใช่อู้
ติ่งติ่งตังตังติ่งอ่ะ
อันนี้อันนี้เท่มาก อันนี้เท่มากเลย อันนี้เป็น Tiger นะคะ Tiger อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณในความหวังดีนะ
ไม่ให้ดูแบรนด์ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อ <laughs> เอ้ย
ขยัน
Pink Panther น่ารักมาก
เฮ้ยเนี่ยสกินแบบเนี้ยน่ารักจัง
อ่ะ Pink Panther ใส่ไม้แขวนให้หน่อย อันนี้อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักดอกไม้เนี่ยลูกค้านี่โชว์ยันแบบท้ายกระสอบเลยนะแม่ พยายามแบบว่าดูงานให้ลูกค้าเต็มที่มากเลยตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะ ไซส์ก็โอเคลูกค้า แอล เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ แอล เอ็กซ์ แอล ได้เลย โอเคอุ้ยอันนี้อันนี้ป้าย ยู ที อีกแล้วตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เยอะมากเลยอะ ป้าย Uniqlo อีกแล้วค่ะ มิวกี
ทอมแอนเจอ้รี
น่ารั่กมาก ใส่ไม้แขวนให้หน่อยตัวนั้น น่ารักอะ ฮะ สนใจไหมคะ <laughs> รีวิวโซเอาแล้วนะแม่ล็อตหน้าอย่าลืมมาจองกันด้วย ยืดขาวล้วน เอฟ เจ มีไหมคะยืดขาวล้วนเหรอ เอฟ เจ เก้า ไม่มีเข้ามาเลยแต่ว่ารออีกทีนะแม่เพราะว่าเพิ่งสั่งของไป เอฟ เจ เก้า กับ เอฟ เจ เก้า เอ นะลูกค้ารอได้เลยไม่แน่ใจว่าล็อตหน้า แบบโรงงานเขาจะใส่มาให้ไหมแต่สั่งไปนะ
ร้อน
<laughs> โอเคนะคะไปแล้วนะลูกค้ารีวิวโซเอาแล้วนะคะรอจองล็อตใหม่ได้เลยเด้อ
เฮ้ยมันมีฮัลโหลคิตตี้ด้วยอันนึง
เชอรี่ โชว์ก่อนเลยค่ะ เชอรี่ ดับเบิลยู ที นะคะลูกค้า C R K W T เอ้ย C R W T C R W T นะคะ หกพันสองร้อยเก้าสิบ โล นี่ Uniqlo นะคะแล้วก็งานสกรีนการ์ตูนงานลิขสิทธิ์ก็ไปลุ้นอีกทีนึงเนาะลูกค้าขาคัดได้เลยค่ะก้อนหนึ่งโอ้เยอะมากนะคะใครสนใจอยากลองขายเสื้อยืดแต่หนูพูดจริงๆเลย ดับเบิลยู ที ของเราขายได้ทั้งปี นะคะ ดับเบิลยู ที ของ sabuyorder ขายได้ทั้งปีค่ะแม่เป็นงานค่อนข้างแรงนิดนึงแล้วลูกค้าติดเยอะนะคะเนี่ยมีแต่ตัวน่ารักเลยแบบขอบแบบอะไรลูกค้าก็ไปคัดได้นะเพราะว่ามีนางก็ใส่ขอบมาให้อยู่แต่มากหรือน้อยอันนี้ต้องลุ้นจริงๆนะคะมากหรือน้อยต้องลุ้นเลยนี่แม่เห็นไหมสกินใหญ่ๆเลยบิ๊กบิ๊กค่ะ อืม แล้วก็ศูนย์ห้าเก้านะจ๊ะศูนย์ห้าเก้า อ่ะนี่ประมาณนี้ค่ะการ์ตูนเอ่ยงานปักเอ่ยนะคะงานแบรนด์งานแบบอะไรลูกค้าจะต้องคัดหน่อยส่วนใหญ่ที่หนูเจอก็พวกแบบงานกีฬางานแบรนด์กีฬาแล้วก็พวก Uniqlo
หนูเป็นคนหยิบขึ้นมาจากกระสอบเอง
นะคะ นี่อุ๊ยน้องบาร์บีคอนน่ารักมาก ประมาณนี้นะคะลูกค้า ใช่นุ่นนุ่นถุงรีวิวข้างหลัง ลูกค้าน่าจะ F แล้วไม่โอนยอด ก็เลยหลุดมา
อย่าทำอย่างนี้
เดี๋ยววิเปิดให้ลูกค้า เชอรี่ W เอ้ยเชอรี่ศูนย์ห้าเก้านะคะลูกต่อไปมีลูกเดียวนะคะหลุดจอง นะคะโอเคเดี๋ยวรอน้องเอามาให้นะคะ ศูนย์ห้าเก้าเสื้อ